แล้วครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมStick War Legacy เหมือนเดิมนะ ซึ่งเกมนี้เราจะกลับมาประสานต่อใน skin ไอพวก นี้นะฮะ โอ้ใช้เวลาเป็น part แน่เลย อันนี้เนี่ยความสามารถพิเศษก็คือ เวลาเรา อันแรกเลย เวลาเราใช้ skill อาชิดอนฝนอาชิดอนเนี่ยมันจะใช้เวลานานขึ้น แล้วเวลาเราเสกอาชิดอนเนี่ย เวลาเราใช้อาชิดอนเลน ฝนธนูเนี่ย แล้วเรามีอาซิดอนเนี่ย มันจะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว เนื่องเข้าความพิเศษของมัน นะฮะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะรวมไปถึง ยักษ์เลยก็แล้วกัน เพราะว่า มันอะไอไม่ใช่ดิ รวมไปถึง รวมไปถึงไหนแล้ววะ ถึงประมาณจอมเวทก็แล้วกันนะ เพราะว่า คือมันเดี๋ยวมันคลิปมันติ part มันจะเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวแม่งเปิดที่เต็มอีก เอามาดูไอ้ตรงนี้ดีกว่าฮะ เอาด่านสเปียตันก็แล้วกันอะนะฮะ สเปียตันไม่โหดหรอกใครว่าโหดก็บ้าแล้ว เอ้ยกูเสกผิดโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขุดไว้ได้ โอ้ย โอ้ย โอเค เนี่ยนะครับ นี่ความพิเศษของมันคือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่เราเสกฝนอะไรเงี้ยมาใช่ไหม จาก2ตัวเป็น3ตัว What the fuck ว้าว นี่มัน so amazing มาก เดี๋ยวเราจะลอง ใช้อีกรอบหนึ่งนะ บ้ามันมีหรือเปล่านะ อ่ะ <laughs> กูว่าแล้ว อันนี้คือผมไม่ได้เสกมานะ นี่นะครับ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ส่วนในที่เหลือเนี่ย ไอ้ น้ำแข็งไฟแล้วก็ทองเนี่ยก็เหมือนกับคลิปที่แล้วเลยที่เป็นซอฟต์วาร์ปนะ เดี๋ยวเราไปดูสเปียตันกันดีกว่านะ ต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นสเปียตันเหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะ ความสามารถพิเศษคือเวลาเราใช้เลสเปียตันเนี่ย มันจะเพิ่มคูณ2มันจะนานขึ้น แล้วก็ เวลาเราไอ้นี่เนี่ย เวลาเรา เรียกว่าไง เราใช้ skill เนี่ย มันก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ก็เหมือนกับอาชิจอนเลยนะฮะ เดี๋ยวไปทำให้ดูนะ โอเคครับ สเปียตันตัวนี้นะฮะ เราทำให้ดูนะฮะ เวลา rage ครับผม นี่ฮะ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว เนี่ยครับ นี่ ไอ้นี้ก็จะเป็นไอตัวแบบว่าติดไฟเนาะ มันเวลาใกล้ๆมันก็ติดไฟประมาณนี้ฮะ เราจอมไปถึงจอมเวทเลยดีกว่า ต่อไปเป็นดาบคู่นะ ซึ่งอันนี้เนี่ย เวลาเราเขาเรียกว่าไง เวลาเราใช้ skill อ่ะขุดเร็วกับ การฝึกที่เร็วขึ้น การสร้างเร็วขึ้นเนี่ย มันจะทำให้แบบว่า เวลาใช้อ่ะยาว ยาวขึ้น ยาวกว่า skill ปกตินะ merit นี่สุดท้ายเลยก็คือ อันนี้เนี่ยมันจะ เวลา spawn merit มาตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะคูณ2เป็น2ตัวนะ จากที่รู้กันแล้วว่า1คูณ2เอ้ยไม่ใช่ เออถูกแล้ว2 2 1 2 2เออนั่นแหละนะ มันก็จะประมาณนี้ ไม่เชื่อเดี๋ยวมันทำให้ดู เอาด่านกบฏนักเวทเลยอะ เอา โอเค อ่ะ ผมเสกมาตัวนึงนะ ดูให้ดีนะปึ๊บ เป็น88จากนั้นก็ เน่สองตัว บอกแล้วครับ ของแท้ ของแท้ก็สองตัว อันนี้ผมเรียกมาสองครั้งได้เป็น87อ่ะ ก็เรียกมาอีกสองตัวเนี่ยแหละครับความพิเศษของรูปปั้นนี้แล้วเราสามารถ เออ ไอเชี่ยแม่งเอากันเรื่องผู้หญิง